สวัสดีครับทุกท่านที่เข้ามารับชมวันนี้จะพามาชมออดิบลุ้นด่างครับผมทุกท่าน นี่ผมลุ้นด่างมา สักพักแล้วครับผมปลูก ผมใช้เวลาปลูกและการลุ้นมาประมาณเกือบ2 เดือนเนาะทุกท่าน แล้วก็เป็นต้นที่ค่อนข้างที่จะโตเร็วมากๆครับผม นี่คือจุดด่างของเขานะครับ นี่ครับ เริ่มแรกเขาจะเปิดด่างออกมาตรงบริเวณหูแบบนี้ครับผมทุกท่าน นี่ครับ ได้แล้วการรอคอยของเราก็สิ้นสุดเนาะครับผมทุกท่าน ครับมาชม ใบเขาด่างเรียบร้อยแล้วครับผม และก็จุดสังเกตนึงก่อนที่เขาจะกลับมาด่างอย่างนี้นะครับผมทุกท่าน คือบริเวณตรงนี่ครับเห็นไหมครับ ตรงก้านตรงพุงเขานะครับผม ตรงพุงก่อนที่ใบเขาจะแตกออกมานะครับผมทุกท่าน ตรงนี้จะเป็นจุดด่างครับผมทุกท่าน ด่างเยอะครับผมเห็นไหมครับ ตรงบริเวณก้านเขานะครับเห็นไหมครับทีนี้ใบเขาออกมาโอ้ย ด่างเยอะมากครับผมทุกท่านอันนี้ผมรอมาประมาณ เดือนกว่าครับผมทุกท่าน ผมปลูกตั้งแต่ต้นเล็กๆซึ่งตอนผมรับมานั้นต้นเล็กๆเองครับผมและก็ สิ่งที่สำคัญคือ นี่ครับลูกเขาก็ด่างเหมือนกันนะครับผมนี่ครับ นี่ถือว่า ประสบความสำเร็จในการรุ่นนะครับผมเนื่องจาก ก่อนหน้านี้ผมบอกว่าผมจะปั้นต้นนี้ ให้กลับมาด่างอีกทีครับผมปรากฏว่าประสบความสำเร็จมากครับผมทุกท่าน แล้วก็ใช้เวลาไม่นานครับผม ใช้เวลาลุ้นประมาณ เดือนกว่าครับผมทุกท่าน ที่ผม ทำการซื้อมาครับผมทำการซื้อมาปลูกครับผม ผมจะย้อนภาพ กลับไปตอนที่ผม ซื้อมานั้นว่า ต้นจะแตกต่างขนาดไหนครับผม นี่ครับในภาพที่ นี่ครับในคลิปที่แปะข้างๆก็จะเห็นว่าต้นนั้นโบโตมากครับผม แล้วก็รอยด่างแทบจะบ่มีครับผมแต่ว่า ตรงที่ผมแนะนำไว้นะครับผมคือบริเวณก้านนะครับผมบริเวณก้านนั้นก็จะ มีจุดด่างครับผม นี่ครับ ฉะนั้นอันนี้จะเป็นแรงบันดาลใจสำหรับคนที่ ซื้อไม้ลุ้นมานะครับผมไม้ลุ้นออดิบด่างนั้นสามารถซื้อ มาลงทุนได้ครับผมทุกท่านอาการหลุดเขียวนั้น เป็นปกติธรรมชาติของเขานะครับผมอันนี้เห็นไหมครับผมต้นนี้รู้สึกว่าจะหลุดเขียวเหมือนกันนะครับผม เราก็ทำการ แยกออกไปปลูก เพื่อรุ่นต่อไปนะครับผมสำหรับต้นหลุดเขียวครับผมนี่ครับ แล้วก็ สำหรับออดิบด่างนั่นจะงอกหน่อเร็วครับผมไม่ต้องห่วงนะครับ ลุ้นใช้เวลาปลูกไม่นานมากนักเขาก็จะมีหน่อ มาให้เราชื่นชมครับผมทุกท่าน พยายามอย่าเพิ่งไปรบกวนเพิ่นมากครับผม แล้วก็ ให้ใบนั้นแทงขึ้นมาประมาณ2ใบขึ้นไปครับผมทุกท่านค่อย ทำการแกะลูกของเขาออกมานะครับผมแต่ว่า คงไม่นานเท่าไหร่ครับผมเนื่องจากออดิบด่างนั้น เขาจะโตเร็วครับผม เดี๋ยวเอาเป็นว่าผมจะตัดภาพไป พรุ่งนี้นะครับผมพรุ่งนี้ว่าใบจะกลางออกมาด่างสวยไหมครับผม เดี๋ยวรอตัดภาพไปพรุ่งนี้ก่อนนะครับ นี่ครับมาดูวันต่อมาที่ผมถ่ายทำ ต่อเนื่องวันต่อมาเขากลางใบ ออกมาเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับมาดูกันครับผม ปรากฏว่าจุดด่างเขานั้นด่างเยอะ พอสมควรนะครับผม แล้วก็ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งครับผม นี่ครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเขียวอ่อนนะครับผมเห็นไหมครับตัดกับเขียว เข้มนะครับผมนี่ครับขอบนี้แล้วก็ยิงยาวไป จนเกือบสุดใบเลยครับผมทุกท่าน นี่แสดงว่าด่างเยอะพอสมควรนะครับผมทุกท่าน เดี๋ยวไปดูหลังใบกันครับ นี่ครับทะลุมายันหลังใบครับผมทุกท่าน แต่ว่าด้านหลังใบนั้นไม่ค่อยชัดเจนเหมือนด้านหน้าใบครับผม ด้านหน้าใบนั้นจะชัดเจนกว่านะครับผมทุกท่าน นี่ก็ จะมาให้ชมสำหรับคนที่ ชอบออดิบด่างหรือว่าเป็นสายลุ้นครับผมเนื่องจากออดิบด่างนั้น เขาจะเป็นอาการหลุดเขียวเป็นธรรมดาครับผมทุกท่าน นี่ผมซื้อมาแค่100 บาทก็สามารถที่จะ ปั้น ให้เป็นไม้ด่างที่สวยๆได้ครับผมทุกท่าน เพราะว่า ยังไงก็แล้วแต่เราก็ เน้นที่ตรงลูกเขานะครับผมทุกท่านตรงหน่อเขา นี่ครับ ด่างเยอะพอสมควรครับผมสำหรับหน่อที่เกิดขึ้นใหม่ ก็หวังว่าเป็น แรงบันดาลใจสำหรับคนที่ลุ้นนะครับผมลุ้นเกี่ยวกับ ไม้ลุ้นต่างๆครับผมแต่ว่าสำหรับ บอนหูช้างด่างเรืองนั่น อันนี้บ่ค่อยอยากแนะนำให้ท่านได้ไปซื้อมาเท่าไหร่ครับผมเพราะว่า ผมลุ้นตั้งนานแล้วครับผมไม่เห็นจุดด่างเลยครับผมทุกท่าน ด่างแต่บริเวณติดหูขอบหูเหมือนเดิมครับผมทุกท่าน นี่ครับ บริเวณหูนั่นก็ มีจุดด่างแค่เล็กๆน้อยๆเท่านั้นครับผม แต่ว่าบริเวณใบนั่นบ่ค่อยด่างครับผมยอดใหม่มากก็ยังบ่ทันด่างครับผม แล้วก็ต้นค่อนข้างที่จะโตช้ากว่าออดิบด่างซึ่งออดิบด่างนั้นผมปลูกแค่ เดือนกว่าๆเองนะครับผมทุกท่าน เห็นว่าต้นใหญ่อลังการพอสมควรนะครับผมทุกท่าน นี่ครับ ก็หวังว่าคงจะ เป็นประโยชน์เกี่ยวกับคนที่กำลังลุ้นออดิบด่างขาวอยู่นะครับผม ออดิบด่างขาวที่เป็นสายหลุดเขียวอย่างนี้นะครับผมทุกท่าน ฉะนั้นก็ วิธีการเลือกผมก็บอกแล้วครับผมว่าให้มีติดหู แล้วก็ บริเวณก้านเขาครับก็ต้องด่างครับ ก็สามารถที่จะ เลือกเอามาปลูกเพื่อลุ้น ได้เลยครับผมทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ขอให้ท่านนั่น ชอบสิ่งไหนก็ลองทำสิ่งนั้นดูครับผมทุกท่านแล้วก็สานฝันให้เป็นจริงครับผม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมสวัสดีครับ